สวัสดีครับ กลับมาพบกับ channel Gingerhair ARPG กันอีกครั้งครับ นะตัดมาเป็นคลิปแบบนี้ทุกคนก็รู้นะครับ มันกลับมาถึงแล้วซีซั่นของ Diablo Season 3 นะครับ Season of Construct ชื่อซีซั่นนะครับ Construct นะสิ่งปลูกสร้าง สิ่งก่อสร้าง สิ่งที่โดนสร้าง ชื่อบ่งบอกมากว่าเราจะมีสิ่งที่โดนสร้างมาเป็นพวกเราสักหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งนั้นก็คือ Construct Seneshal นะครับ แปลว่าอะไรทำยังไงไม่ต้องสนใจไม่สำคัญ สาระสำคัญของมันคือแมงมุมตัวที่อยู่ในรูปนี้ แน่นอนนะครับ ฟีเจอร์มันก็จะคล้ายๆกับทั้งในซีซั่น1กับซีซั่น2เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบไป นะครับสำหรับซีซั่นนี้ออกแบบมาเป็น companion ของเรา หลายคนเข้าใจผิดว่าพอ เป็นลูกน้องแบบนี้แล้ว build ที่ดีจะเป็น build minion นะครับ จริงๆแล้ว build อะไรก็ใช้ Construct ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ถ้าคุณ รู้ถึงที่มาของมันนะครับ รู้ถึงที่มาของพลังของมัน อย่างแรกนะครับ Construct เนี่ย มีฟังก์ชันทั้งหมด 2 ฟังก์ชันใน 1 ตัวณขณะใดขณะหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันนั้นเนี่ยให้สังเกตนะครับก้อนในรูปตอนนี้ที่เขียนว่า Focus Fire กับข้างบนที่เขียนว่า Lightning Bolt นะครับสองอย่างนั้นเนี่ยเรียกว่า Governing Stone Governing Stone คือพลังหลักนะครับของแมงมุมวันนี้เราจะมาดูกันทั้ง 12 พลังหลักเลยว่าทำอะไรได้บ้าง นะครับ ผมเข้าใจผิดเล็กน้อยในเรื่องการจัดหมวดนะครับ ปรากฏว่า 12 พลังหลักนั้นถูกจัดออกเป็น 3 หมวดนะครับ หมวด ตีใกล้นะครับ เป็นรูปเขี้ยว3อัน นะครับ โหมดตีไกลนะครับ เป็นรูป พระอาทิตย์1ใน4พระอาทิตย์สีฟ้าอยู่ตรงแถวที่ 2 แล้วก็โหมด utility นะครับ เป็นรูปวงกลมสีม่วง แล้วก็มีจุด 3 อันอยู่ข้างใน เราจะเห็นสีเหลืองแล้วก็สีส้มในกรอบด้านหลังนะครับ นั่นคือระดับ rare แล้วก็ระดับ legendary เพราะฉะนั้นความยากง่ายในการได้มาก็น่าจะหายากตามนั้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าพลังหลักเนี่ยพอเราเลือกมา 2 อย่างแล้วเนี่ยเราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เราจะเห็นว่าในพลังหลักแต่ละอันนะครับ เราจะมีช่องสี่เหลี่ยม 3 อันต่อไปทางข้างบน แล้วก็ 3 อันต่อไปทางข้างล่าง 3 อันนั้นคือพลังรองนะครับที่เราจะใช้ Tuning Stone อัปเกรดมันต่อไป ทีนี้ขออนุญาตใช้ข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ผมใช้เป็นปกตินะครับในการวางแผนโครงบิว เพราะว่ามันดูง่ายนะครับ แล้วก็มันทำได้เหมือนกับในเกมจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องมีของก่อน ก็คือ default build นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ เราสามารถเข้ามาลอง craft นะครับ เข้ามาลอง draft build ของเราคร่าวๆได้จากในนี้เลยนะครับ และนอกจากนั้นเราก็สามารถเลือก construct เป็น governing stone แล้วก็ดูพลังของมันได้ด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่เขาไม่ได้จัดหมวดหมู่มาให้นะ เราก็จะไล่ไปทีละอัน อันนี้อาจจะไม่เรียงตาม กลุ่มที่มันอยู่นะครับ ต้องเรียงตามเป็นน่าจะเรียงตามเป็นตัวอักษรตามที่เขาเรียงมานะมันก็ดูกันไปเลยแล้วกัน อันแรกครับ Auto Defense นะครับ อยู่ในหมวด Utility นะครับ การใช้งานปกตินะครับ ทำงาน speed ความเร็ว 1.5 วินะครับ cooldown 25 วินะแมงมุมของคุณจะ activate anti material field นะครับ และยิง projectile นะ ถ้านึกภาพไม่ออก กลับมาดูในเกมนะครับ มันทำงานแบบนี้ ถ้าผมมี Seneshal อยู่ข้างๆนะครับ ผมลองมายืนที่จุด warp นะครับ มันจะมีวงรอบตัวผมเหมือนกับพื้น warp ตรงนี้นะครับ แล้วแมงมุมเราเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น missile ต่อต้านอากาศยาน ฟังไม่ผิดนะครับ แมงมุมเราจะทำหน้าที่เป็นเหมือน missile ต่อต้านอากาศยาน ถ้ามีการโจมตีที่เป็น projectile นะครับ ที่เป็นลูกพุ่งๆมาใส่เรา แมงมุมจะยิงลูกเหล่านั้นให้แตกก่อนที่จะมาถึงตัวเรา เราก็จะไม่รับ damage แต่ว่ามันจะยิงได้นะครับ เฉพาะ projectile ที่มาจาก monster ธรรมดา แล้วก็ monster elite นะครับ มันไม่สามารถยิง projectile ของบอส แล้วก็ไม่สามารถยิง projectile ของ player ได้นะครับ นั่นเป็นหินก้อนแรกนะ Auto Defense นะครับ เราลองดูอันต่อไปนะครับ Bushwhack นะครับ Bushwhack เป็น Legendary นะครับ หายากนิดหน่อยนะครับ จะ ambush และทำ damage ต่อเป้าหมายแต่ละตัวนะครับ อาจจะโจมตีเป้าหมายเดิมซ้ำนะครับ อยู่ในโหมดตีใกล้นะ วิธีการทำงานของมันก็คือการที่แมงมุมของเราจะทำ damage นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินเอาไว้ทำ damage เลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับ build ที่มี damage อยู่แล้วนะ ก็อาจจะเหมาะกับ build ที่เอาแมงมุมไว้เสริม damage จริง ๆ จังๆ เพราะฉะนั้นหินอีกอันหนึ่งก็ควรจะใช้เป็นหิน damage ด้วยในความคิดเห็นของผมนะ ถ้าจะไปกับ Bushwhack ขนาดนั้นนะครับ อันต่อไป Firefly ครับผม Firefly เป็นโหมดระยะตีไกลนะครับ ระดับ Legendary เหมือนกันนะ จะสร้าง Construct เล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนลูกแมงมุมเล็กๆ แต่เป็นลูกแมงมุมระเบิดนะครับ ระเบิด 3 ครั้งทำ damage นะ ก็ปล่อยแมงมุมออกไปเป็นแมงมุมเล็กวิ่งไปทำระเบิดระเบิด วิ่งไปทำ damage ระเบิดต่อเป้าหมาย เป้าหมายไอ้แมงมุมก็เป็นคนเลือกเองเราไม่ได้เลือกนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน Governing Stone ที่เอาไว้ทำ damage อีกอันหนึ่ง Firefly นะครับ อันต่อไป Flash of Adrenaline นะครับ Utility นะครับ buff damage ให้กับผู้เล่นนะครับ มี cooldown อยู่นะ แต่มันไม่ได้เขียนไว้นะว่า cooldown กี่วิไม่เหมือนกับAuto Defense ในอันแรกนะครับ buff damage ให้กับตัวผู้เล่นเลย pure ๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ ใช้อันนี้ตัวเราตีแรงขึ้นนะครับ อันต่อไป Focus Fire นะครับ อยู่ในระยะ range นะครับ speed 3 วินาทีนะครับ แมงมุมของเราจะยิงไฟออกไปใส่นะครับ ไฟแบบร่ายด้วยนะ ไม่ใช่ไฟแบบลูกไฟนะครับแบบพ่นไฟออกไปนะครับ ใส่เป้าหมาย 2 ตัวและทำ damage ไฟ 3 วินาทีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เอาไว้ทำ damage อันต่อไปครับ Gyrate นะครับ Seneschal Construct หมุนขาตัวเองรอบตัวแล้วก็ทำ damage รอบๆนะครับ เหมือนกงจักรแบบนี้นะฮะจบไป Impale นะครับ โจมตีศัตรูเป็นเส้นตรงใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าทุกตัวนะครับทำ damage เหมือนกันนะฮะอันต่อไป Lightning Bolt นะครับ ไล่ Lightning Bolt ใส่เป้าหมาย มีโอกาสชิ่งไปโดนศัตรูข้างๆ รอบๆ ด้วยนะครับ แต่จะทำ damage น้อยลงทุกครั้งที่ชิ่งนะครับสำหรับ Lightning Bolt Protect นะครับ สร้าง barrier รอบตัวผู้เล่นนะครับ ขนาดของ barrier นะครับ หรือว่าความคงทนของ barrier ขึ้นอยู่กับเลือดผู้ใช้ ยิ่งเราเลือดเยอะเราก็จะได้ barrier เยอะนะครับ อันต่อไป Reconstruct นะฮะ Seneshal heal ผู้เล่นนะครับ ความแรงในการ heal ขึ้นอยู่กับเลือดนะครับ เป็นระยะเวลา 1 นะ มีวาง shield แล้วก็มี heal ด้วย อันต่อไป slash นะครับ slash ก็แปลตรงตัวมากๆเลยนะครับข่วนศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะฮะ และอันสุดท้าย Tempest นะครับ ชาร์จไฟฟ้าแล้วก็ทำ damage นะอ๋อโอเคทำ damage เป็นธาตุสายฟ้าใส่ศัตรูนะครับ เป็น damage dot แต่เป็นสายฟ้า ถ้าศัตรูตายจากการโดน skill นี้นะครับ Tempest จะกระจายไปยังศัตรูรอบๆ แล้วก็ทำโบนัส damage ด้วยนะฮะโอเค และนั่นคือ Governing Stone ทั้ง 12 อัน ทีนี้พอเราเลือก Governing Stone ที่เราชอบมา 2 อัน สมมุติผมเลือก Tempest นะครับ และอีกอันหนึ่งผมเลือก Auto Defense นะ เราก็จะมาเลือกหินเสริมพลังของไอหิน 2 อันนี้ที่เราใส่ไปนะครับ ว่าเราจะเสริมพลังเป็นยังไง อย่างเช่นนะครับ สมมุติไม่เอาเป็น Tempest กันเอาเป็นอะไรที่มันเห็นภาพง่ายๆ Focus Fire Focus Fire ปกติมันทำอะไรได้ครับ ยิง beam ออกไป 2 อัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหินเสริมพลังนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด 27 อันนะ แต่ละอันเนี่ยเข้าใจง่ายเพราะตรงตามชื่อเลยนะครับ Arcing นะครับ โจมตีศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 10 เป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมใส่ Focus Fire กับ Arcing เข้าไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ไฟที่เคยยิงออกไป 2 แฉกมันก็จะ arc ชิ่งไปโดนศัตรูรอบๆด้วยนะครับ สูงสุด 10 เป้าหมายแต่จากเดิมที่โดน 2 เป้าก็กลายเป็น 12 เป้านะครับ หรืออาจจะเป็น 20 เป้าขึ้นอยู่กับว่ามันทำงานยังไง ยังไม่เคยมีใครเห็นของจริงอะเนาะ แล้วถ้าผมใส่ bleeding แน่นอนศัตรูก็จะติดสถานะ bleeding จากการโดนเผาไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมใส่burning support นะครับ ก็จะเปลี่ยน damage ที่โดนนะครับ เป็น damage burning 50%นะครับ แล้วก็ศัตรูที่ติด burn เนี่ยก็จะรับ critical damage เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดกับ support ในที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Short feel อีกละ <laughs> ขออภัยนะครับ Governing Stone แล้วก็อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าTuning Stone นะต้องขออภัยด้วยนะครับขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดกับ Tuning Stone มากแล้วกันนะครับ ขอโฟกัสอันที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ Tuning Stone ที่น่าสนใจแน่นอนมี Tuning Stone ที่สามารถทำให้ศัตรูติดพิษได้ทำให้ศัตรูติด CC ได้ทำให้ศัตรูติด Vulnerable ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่น skill โจมตีนะครับหรือเอาตัว Seneshal เป็น support นะครับก็แนะนำให้ใส่สถานะพวกนั้นเข้าไป บาง build เนี่ยนะครับมี skill ที่ทำ damage ได้แรงขึ้นกับศัตรูที่ติด burn ศัตรูที่ติด stun หรือทุก build มีความแรงสูงขึ้นต่อศัตรูที่ติด vulnerable แต่ build ไม่มี skill ที่สามารถทำให้ศัตรูติด vulnerable ได้บ่อย เราก็สามารถใช้แมงมุมเนี่ยเป็นตัววาง vulnerable ให้ build ทำ damage ได้มากขึ้นได้ ยังไงเวอร์ชันละเอียดนะครับจะออกมาอีกทีหลังจากซีซั่นปล่อยมาแล้ว 2-3 วัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้แค่ว่า หินเหล่านี้นะครับGoverning Stone กับ Tuning Stone เนี่ยนะครับมีระดับความหายากเป็นระดับอะไร แต่เรายังไม่รู้ว่าแต่ละระดับเนี่ยได้มายากง่ายแค่ไหน และผมได้ข่าวมาว่านะครับเรายังมี Governing หรือ Tuning Stone ที่เป็นระดับ Unique ฟังไม่ผิด เรายังมี Governing หรือ Tuning Stone ที่เป็นระดับ Unique อยู่อีก ซึ่งจะ drop จากบอส Uber บอสใหม่นะครับ Uber Melfice นะครับ Malphis โทษที Uber Malphis ซึ่งเป็นบอสประจำซีซั่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันแค่ทำให้เอฟเฟกต์ดีขึ้นนะครับ เป็นแค่เหมือนกับ Arcing แต่เป็นระดับ Unique หรือว่ามันเป็นก้อนใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวอร์ชันละเอียดเนี่ยรออีกทีแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใครดูไม่ทันย้อนดูอะไรกัน